สวัสดีครับผมรูดบอยเกงเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวไฟ ตกแต่งห้องนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี สั่งใน Shopee ครับ เอ่อ ราคา ผมสั่งมาสามอัน มันราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้เป็น pre-order จากต่างประเทศนะครับ รอของประมาณ สองอาทิตย์ครับ ก็จะมีรีโมทมาให้ เนาะ ก็จะมีตัวรีโมทมาให้นะฮะ อุ้ยอุ้ยโทษครับ ก็จะเป็นตัวรีโมทตัวนี้แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองติดกันเลยดีกว่า ครับ ผมก็หลังจากที่ลองติดแล้วเดี๋ยวผมปิดไฟข้างบนห้องผมก่อน อ่า มันก็จะมีรีโมทมาให้นะฮะ ไอตัวนี้ผมก็แปะไปแบบนี้ ก็จะมีรีโมทมาให้ปุ๊บปุ๊บ อ้าวเดี๋ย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 วอ่า เปลี่ยนสีได้ จะเลือกสีแบบไหน กระพริบก็ได้นะฮะ กระพริบเบาๆ ก็ได้ ผมว่าโอเคอยู่นะครับ มันยาวอยู่นะ น่าจะประมาณสิบเมตรหรือเปล่า เอ้ยห้าเมตร ใช่ใช่ใช่ ผมก็แปะเป็นประตูของผมนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันครับที่ติดหลังทีวีอยู่นี่ก็เป็นเส้นๆเหมือนกัน แต่อันนี้จะคนละตัวกับ ที่ผมถ่ายลงตอนแรกนะครับ อันนี้ผมติดมาก่อน ตัวนี้ ผมสั่งมาสองม้วนครับ ม้วนละร้อยยี่สิบบาทครับผม ก็โอเคอยู่นะครับ ในตัวเนื้อมันจะมีกาวอยู่ข้างล่างเราสามารถแปะไปได้เลย นะฮะ อ่าเราก็ ปรับเปลี่ยนได้มันมีไฟหลายแบบเลยครับ เอาจะเอาแบบไหน ห้องผมมันจะมืดอยู่แล้ว อ่าเอาสีนี้สีไหน แล้วก็สั่งได้ โอเคผมว่าคุ้มอยู่ครับผมร้อยยี่สิบบาท รอประมาณอาทิตย์กว่าๆเองไม่ถึงสองอาทิตย์ด้วยซ้ำ ไฟใน Shopee ถ้าเป็นร้านที่สั่งมาเลยก็น่าจะ ก็สั่งแบบได้ของเลยในประเทศไทยก็น่าจะแพงกว่านี้นิดนึงเนาะแต่ว่าน่าจะได้เร็วกว่า โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ